ข้าวซอยเนื้อกับข้าวซอยไก่ครับผม สุดยอดนุ่มอร่อย สวัสดีครับไปไหนไปกัน channel วันนี้เราจะพามาที่แม่กำปองครับผม ตอนนี้เราขับรถมาจอดจุดจอดรถครับผมเดี๋ยวจะพาไป ดูว่ามีอะไรบ้างในแม่กำปองครับไป ตอนนี้เราจอดรถตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกัน วันนี้วันเสาร์ที่3 ธันวาปี 65ครับผม ตอนนี้ครับเรามาถึงแม่กำปองตอน 7:30 มีคนมา ถ่ายรูปกันเต็มเลยครับข้างบน
ตั้งแต่มาเช้าเนี่ย
โหนี่ขนาดผมมาเช้าแล้วเนี่ย วันเสาร์ติดวันหยุดยาวครับ
เขาจะไป อุ้ยค่ะทุกคนออกปาก
โอ้โหตอนนี้ครับผมวัดได้19 องศาครับ สุดยอด
ไปไหม
เดี๋ยวลงมา เนี่ย
มันไม่ได้
ตอนนี้ครับผมเราอยู่ร้านข้าวซอยกอยใจครับผม โอเคเดี๋ยวเราสั่งอาหาร ตอนนี้ข้าวซอยเรามาแล้วครับผมข้าวซอยเนื้อกับข้าวซอยไก่ครับผม โหน่ากินมากเลยอ่ะ นี่ขับรถจากในเมืองมาเพื่อจะกินข้าวซอยกอยใจที่นี่ที่แม่กำปองนี่เลยนะครับผม คนเยอะมากเลยครับผมตอนนี้ 7:50 ร้านข้าวซอยกอยใจนี่จะอยู่ตรงข้ามกับ ร้านคาเฟ่ลุงพุทธป้าเป็งครับผมเป็นร้านที่ มีคนเป็นร้านชื่อดังอีกที่หนึ่งในแม่กำปองครับผม
มีคนมาถ่าย
ที่มีคนมายืนถ่ายรูปหน้าร้านกันครับ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราขอทานก่อน อร่อยมากครับเส้นนุ่มมาก เนื้อก็นุ่มครับผม อร่อยเลยใช้ได้ครับ
เดี๋ยวน้ำพริกหนุ่ม
อะไรไหม เอาน้ำพริกหนุ่ม3กระปุก อุ้ย น้ำพริกหนุ่มแม่กำปอง
ยังไม่แตกเนี่ย
อันนี้อัน เราซื้อน้ำพริกหนุ่มเจ้าดังครับผม จากแม่กำปอง เดี๋ยวไปซื้อไข่ปิ้ง นี่ครับผมไข่ป่ามแม่กำปอง
อืม
สามกระทง ได้แล้ว
ใส่เลยมั้งนะ
ได้พริกไทยกับแม็กกี้เนี่ย
เออใส่
ไทยเข็ม อ่า
เห็นบอกว่าเฮียเขาไฟนอกไฟนอก
นี่เครื่องปรุง
ใส่อะไรบ้าง
แหนมหมู รับมา ทำเองไม่ทัน
ให้เขาไปยังทางตรงนี้
ยังไม่รู้
รู้เมื่อกี้ผมให้ไปยัง
ยัง
ยัง นี่ครับ
แต่จริงต้องลองนะลุงก็ลองมาลองให้อยู่ มันร้อน
ไข่ป่าแม่กำปอง เดี๋ยวลองดู สุดยอดนุ่มอร่อย
อืม อืม
อ่ะลูกอ่ะ
ตั้งเอามาเตือ
อ่ะถ่ายไปเลย
มันติดตรงนี้แหละ โอ้คนเริ่มเยอะแล้วอ่ะเอาดิ
เดี๋ยวปิดคลิปใหม่ก็ได้อ่ะ
อ่ะพูดเลย
เดี๋ยวบอกว่า ตอนนี้นะครับผมเราลงจากคาเฟ่ระเบียงวิวแม่กำปองลงมาแล้วครับผม ตอนนี้ผ่าน ตรงจุดไฮไลท์ครับ ร้านข้าวซอยกอยใจแล้วก็ร้านลุงพุธป้าเป็งครับผมตอนนี้รถติดนี่ดูถ่ายข้างหน้า วันนี้วันเสาร์ครับผม คนเยอะครับ เดี๋ยวเราหลุดตรงนี้ไปก็โล่งแล้วครับผม นี่ครับ จุดเช็คอินไฮไลท์อีกที่หนึ่งเลยครับของจังหวัดเชียงใหม่ แม่กำปองครับผม แนะนำเพื่อนๆครับถ้าอยากมาซึมซับบรรยากาศ ดีๆบรรยากาศชาวบ้านชาวบ้านแบบนี้นะครับผม ที่นี่เลยครับแม่กำปองครับผม มีของกินหลากหลายมากมายครับผมนี่ครับขวามือข้าวซอยกอยใจอร่อยมากครับผมไปทานมาแล้ว ซ้ายมือนี่ครับลุงพุธป้าเป็งครับผม ร้านชื่อดัง อีกที่หนึ่งของแม่กำปองครับผมมีคนมาถ่ายรูปหน้าร้านกันเต็มไปหมดเลย ดังมากครับร้านนี้ โอเคครับ เราหลุดตรงนี้เราก็โล่งแล้วครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมทริปพามาเที่ยวแม่กำปอง พาขึ้นคาเฟ่ระเบียงวิว จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้นะครับ เราสองคนก็ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยครับผมไปไหนไปกัน channel วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
My car dog and no one drop down, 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 down.